สวัสดีนะคะเด็กๆนะคะ ทั้งสองสาขาเลยนะคะ เป็นเหมือนสาขาพี่สาขาน้องกันเลยนะคะสำหรับสาขาการโรงแรมแล้วก็การท่องเที่ยวนะคะ ก็ เอาเป็นว่าสู้ๆนะคะ ทำกิจกรรมให้สนุกค่ะ ถือว่าเป็นกิจกรรมสัมพันธ์นะคะ ระหว่างเพื่อนในระดับชั้นเดียวกัน แล้วก็เป็นกิจกรรมร่วมกับอาจารย์นะคะ ที่อาจารย์พัชรพลนะคะ ที่เป็นผู้ดูแลนะคะ การจัดแข่งขันแล้วก็รุ่นพี่นะคะ ที่จะคอยมา train ให้กับเราที่ได้ความรู้นะคะ
สวัสดีค่ะอาจารย์รพันรดานะคะ ก็มาส่งกำลังใจให้เด็กๆทุกคนนะคะ ทั้งสองสาขาเลยทั้งการโรงแรมและการท่องเที่ยวนะคะ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยเต็มที่นะคะ ไม่ว่าใครเนี่ยจะได้เข้ารอบหรือไม่ได้เข้ารอบ หรือว่าใครจะได้เป็นที่หนึ่งใน Freshy หรือเป็นที่เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าทุกคนเนี่ยก็เป็นที่หนึ่งในใจอาจารย์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นสู้ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนู นางสาวเบญจมาภรณ์ หิรัญญานนท์ค่ะ
จะบอกว่าอาจารย์ที่ SBAC ก็คือน่ารักทุกคนเลยค่ะ friendly มากค่ะ คือแบบว่าอาจารย์แบบเป็นกันเองมากไม่ แบบหนูว่า แอบแบบกลัวๆว่าอาจารย์จะดุอะไรอย่างนี้นะคะ คือครั้งแรกที่เห็นอาจารย์ก็คืออาจารย์แบบ คุยเก่งมากไม่ดุเลยค่ะ แถมเข้ามาคุยกับหนูอีกด้วยค่ะ
เท่ากันค่ะ การเรียนเหมือนได้ความรู้ค่ะ ส่วนกิจกรรมเนี่ยมันได้ ผ่อนคลายจากการเรียนมาค่ะ แล้วก็ ให้เราแบบผ่อนคลายกับการเรียนมาค่ะ หนูว่าสำคัญทั้งคู่ค่ะ
อยากให้หนูพูดเชิญชวนให้กับน้องๆมาเรียนนะครับ แล้วก็ present สาขาตัวเองเบื้องต้นครับผม
โรงเรียน SBAC อะค่ะ เป็นโรงเรียนที่การเรียนดี กิจกรรมดี มีกิจกรรมให้ทำเยอะ ฉะนั้นนักเรียนที่มาเรียนนะคะ จะได้ฝึกความสามารถได้ลงมือทำจริง ๆ แล้วโดยเฉพาะสาขาการโรงแรมที่หนูเลือกอะค่ะ การที่เราจะเรียนการโรงแรมการโรงแรมมีห้องให้เรียนเยอะสามารถลงมือทำได้ทั้งคาเฟ่ปูเตียงคือแบบครบครันมากค่ะ
ก็เป็นเวทีที่ให้แสดงความสามารถค่ะ แล้วก็ทำให้เด็กๆที่ลงมีประสบการณ์ด้วยค่ะ
ถ้าสมมติเราบุคลิกภาพไม่ดีนะคะ คนส่วนใหญ่เขาก็จะมองเราว่า เราเป็นคนที่ไม่โดนสั่งสอน
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพัชราภาหลักจำเริญชื่อเล่นชื่อฟิล์ม
สวัสดีค่ะ ชื่อเกียวค่ะ นางสาวสุพิชยามีทองคำ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวถาวิกามัตคูนะคะ